สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 7 ตุลาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,263.71 จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ถึง 13.56 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้นมา 1.08% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ประมาณ 52,000 ล้านบาทเศษๆนะครับ โดยทางด้านของตลาดหุ้นไทยนั้นปรับขึ้นมาได้ดีนะครับแล้วก็ปรับขึ้นมาได้แรงในตอนช่วงบ่ายเลยนะครับหลังจากที่ตอนช่วงเช้าเองก็ตลาดเองดูจะซึมๆกันไปนะครับแกว่งตัวสลับบวกลบกันนะฮะแต่ว่าพอมาช่วงบ่ายเองเนี่ยนะครับก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากทางด้านของการประชุมศบศ.นะครับที่ก็มีการเห็นชอบนะครับในหลายมาตรการกระตุ้นกันออกมานะครับอย่างเช่นทางด้านของการขยายเวลามาตรการเราเที่ยวด้วยกันนะครับอันนี้ก็ขยายเป็นจนถึงวันที่ 31 มกราคมปีหน้าเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะหนุนเรื่องของการท่องเที่ยวให้ เรียกได้ว่ากลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองก็ยังมีการออกมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับก็เป็นมาตรการที่ ลดหย่อนเรื่องของตัวภาษีนะครับให้กับผู้ที่ซื้อสินค้านะครับแล้วก็บริการเนี่ยนะฮะเป็นมูลค่าไม่เกิน 30,000 บาทนะครับแล้วก็ซื้อในช่วงของวันที่ 23 ตุลาคมนี้นะครับไปจนถึงสิ้นปีนะครับ31 ธันวาคมนะครับก็ถือว่าเป็น อีกมาตรการหนึ่งนะครับที่ น่าจะมาช่วยทางด้านของ การบริโภคในประเทศได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ รวมๆกันนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่มาหนุนทางด้านของ SET Index นะครับปรับขึ้นมาได้แรงในตอนช่วงบ่ายนั่นเองนะครับ ส่วนด้านของสถานการณ์โควิด -19 บ้านเราในวันนี้นะครับก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย15 รายด้วยกันนะก็เป็นผู้ที่ เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งสิ้นเลยนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนั่นเองนะครับก็หลักๆไหลเข้าในหุ้น TU CBG แล้วก็ TKN ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่มธนาคาร หลักๆก็ไหลออกจากหุ้น BBL นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ TKN นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไปได้ถึง 26% ด้วยกันนะครับแหมก็เกือบจะขึ้นไปชนซีลิ่งด้วยนะครับ แต่ว่าปัจจัยที่มาหนุนทางด้านของตัวราคาหุ้น TKN เนี่ยก็ จริงๆก็คือมาจากเรื่องของตัวกระแสข่าวเลยนะครับเพราะว่าก็มีกระแสข่าวกันออกมานะครับซุบซิบกันออกมานะครับ ว่าอาจจะมีเรื่องของการเทคโอเวอร์นะครับตัว TKN กันไปนะถึงแม้ว่าอาจจะมีการเช็คข่าวกันออกมาแล้วก็ทางด้านของบริษัทเองก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก็เอาราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นไปแรงแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของความคาดหวังนะครับผลประกอบการในครึ่งปีหลังนะครับของตัว TKN ก็จะ เติบโตได้ดีนะครับโดยใน ส่วนของไตรมาสที่3เองเนี่ยก็ได้ทางด้านของตัวออเดอร์นะครับที่มาจากจีนเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าเรื่องของการปลดล็อกดาวน์นั่นเองนะครับแล้วก็การเปิด การท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับ แล้วก็ไตรมาสที่4นะครับก็ คาดว่าทางด้านของตัวยอดขายเองก็น่าจะ มีการกลับมาสู่ระดับปกตินะครับก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ AEON นะครับวันนี้ AEON ก็บวกขึ้นมาได้ 5.44% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มาจากเรื่องของการ รายงานงบนะครับของงวด บัญชีไตรมาสที่2ของปี 63 นะครับก็ปรากฏว่ากำไรนั้นดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับก็คือโต 3% year on year นะครับแล้วก็โต 20% Q on Q นะอันนี้ก็มาจากเรื่องของการตั้งสำรองนะครับที่ น้อยกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็เลยส่งผลนะให้มีการปรับ ตัวประมาณการนะครับแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายเพิ่มกันขึ้นมานั่นเองนะครับราคาหุ้น AEON วันนี้ก็เลยบวกขึ้นไปได้ดีเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ JMT นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง 7.25% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มาจากเรื่องของ ความคาดหวังนะครับงบในไตรมาสที่3นะครับก็น่าจะขึ้นทำนิวไฮได้ต่อเนื่องอีกไตรมาสหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาจากเรื่องของการบริหารหนี้นะฮะที่ทำได้ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ส่วนทางด้านของหุ้นโรงแรมนะครับก็มีทางด้านของมิ้นท์นะฮะวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 6.67% เอราวัณนะครับบวกขึ้นมา 3.92% เซ็นเทลบวกขึ้นมา 5.29% แล้วก็ AWC นะครับนี้บวกขึ้นมาได้ 3.57% นะฮะก็แน่นอนครับว่าได้แรงหนุนมาจากเรื่องของมาตรการของสบส.นะครับที่ เห็นชอบนะเรื่องของการขยายเวลามาตรการ เราเที่ยวด้วยกันนะครับ ไปเป็นนู่นเลยนะฮะวันที่31มกราคมปีหน้านะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับทางด้านของ CRC นะครับบวกวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 4.81% แล้วก็ Home Pro นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 3.5% นะครับเพราะว่าได้อานิสงส์เชิงบวกจากมาตรการซื้อสินค้าแล้วก็เอามาลดหย่อนภาษีได้นั่นเองนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ SCCC นะครับหรือว่าปูนซีเมนต์นครหลวง ราคาหุ้นลงไป 2.95% นะครับ อันนี้ก็ Consensus นะครับก็คาดการณ์นะครับว่างบไตรมาสที่ 3 นั้นนะครับก็ น่าจะหดตัวลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยนะครับอันนี้ก็มาจาก ยอดขายต่างประเทศนะครับที่ มีการชะลอตัวลงมานั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ SPCG นะวันนี้ราคาหุ้นลงมา 2.56% ด้วยกัน อันนี้ก็มีข่าวกันออกมานะครับว่าทางด้านของกระทรวงพลังงานนั้นเตรียมที่จะปรับ เงื่อนไข โรงไฟฟ้าชุมชนนะครับซึ่งก็ต้องรอเรื่องของความชัดเจนนะครับใน ช่วงของประมาณเดือนนี้นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ราคาหุ้น SPCG วันนี้มีการปรับตัวลดลงมา ส่วนทางด้านของหุ้นในกลุ่ม Property Fund and REIT นะครับวันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมาอย่างเช่นทางด้านของ วารีนะครับวันนี้ก็ลงไป 2.17% TLGF นะครับลงไป 1.81% แล้วก็ GV REIT นะครับลงไป 2.65% ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของบอนด์ยิวนะครับที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการสลับกลุ่มลงทุนนะครับก็จากหุ้นที่ เป็นหุ้น defensive นะครับก็อาจจะไปหาหุ้นที่ มีความผันผวนสูงกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าคาดหวังเรื่องของตัวการปรับขึ้นของราคาหุ้นได้แรงกว่านะครับก็เลยอาจจะมีการสลับกลุ่มกันไปนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ 17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับลดลงทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็ติดลบไป 0.2% ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับบวกขึ้นมา 0.6% Gold Spot นั้นบวกขึ้นมา 0.6% ตอนนี้อยู่ที่ 1,888 เหรียญต่อทรอยออนซ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับลดลงไป 1.9% ตอนนี้อยู่ที่ 41 เหรียญกับอีก 80 เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนค่าเงินบาทนะครับวันนี้อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ 31 บาท 23 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ